ของนางเอกสาวนะครับ น้องบาสปัทมนันท์นะครับนะครับ หลายๆคนหลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่า น้องบาสเป็นหยังคือบ่ได้มาน้องบาสเป็นหยังคือลงนะครับน้องบาสไปไสนะครับ พี่น้อง ตั้งใจฟังนะครับแล้วก็สิบ่ได้ถามอีกเนาะผู้หลงกันก็มาถามว่าเป็นจังสั่นเป็นจังสี่เป็นจังสั่นเป็นจังสี่นะครับแต่หลายคนก็คิดไปต่างๆนานา พระเอกหนึ่งมาไม่งานแต่งน้องมาแน่นอนครับอืมนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งแล้ว <laughs> หนึ่งเริ่มต้นนะครับ หลานสาวหลานสาวนะครับน้องบาสนะครับพระเอกเดียนะครับพระเอกเดียนะครับ กะมาหาพ่อนะครับมาหาพ่อ คือ เดียกับบาสเนี่ยอยู่กับพ่อนี่ตั้งแต่พ่อรู้จัก น้องบาสนี่คือพ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงมาเลยนะครับเลี้ยง น้องบาสกับดีมนี่ นอนอยู่ห้องเดียวกันนะครับนอนอยู่ห้องเดียวกันเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กน้อยนะครับ ตะกี้พ่อก็ทำงานอยู่กรุงเทพเนาะอ่าเกินเกินมาก่อนทำงานอยู่กรุงเทพนะครับ พ่อหลังจากที่ พ่อคำผุนแล้วเสียนะครับพ่อคำผุนแล้วเสียนะครับ น้องทรายนะครับคือพ่อน้องบาสนะครับที่เฮ็ดวงที่เฮ็ดวงอยู่ก่อนนั้นตะกี้พ่ออยู่กรุงเทพพุ่นเด้ เรียนจบแล้วก็ไปทำงานอยู่กรุงเทพ ช่วงนั้นมันเป็น วิกฤตวิกฤตของหมอลำคำผุนนะครับก็คือ งานบ่มี นะครับงานบ่มี คือ หลังจากที่พ่อเสียครับ เฮาการตลาดเฮาบ่ได้นะครับงานบ่มีมันก็เลยลด พี่น้อง ปีหนึ่งนี่คำผุนมีงานอยู่ สามสิบงาน ยี่สิบงาน นะครับตอนที่พ่อบ่ทันได้มานะครับ พ่อก็เลยมาเบิ่งว่าเป็นหยังมันคือบ่มามันคือบ่มี พ่อก็เลยรู้จักสาเหตุนะครับ ถามว่า เอ่อน้องบาสกับพ่อสนิทกันบ่มากนะครับน้องบาสก็คือลูกคนหนึ่งนะครับก็ว่าได้ ไปโรงเรียน ก็ไปส่ง กิจกรรมอยู่โรงเรียน กิจกรรมอยู่โรงเรียนทุกอย่างทุกแนวครับน้องบาสน้องแน่นน้องดีมคือพ่อจะเป็นคน ไปเบิ้งตรงนั้นนะครับ มื้อนั้น หลานสาวนะครับกับหลานชายนะครับ เดียกับบาสกับมาหาอยู่บ้านนะครับเขากลับมาบอกกันนะครับ เหตุผลที่ น้องบาสนะครับ ที่บอกว่าจะพักนะครับก็คือ อันนี้คือ จากปากน้องบาสกับน้องเดียคือ น้องบาสนั่นคือต้องการที่จะ เอาร่างกายเจ้าของกลับขึ้นมานะครับ น้องบาสก็อยากมีลูก นะครับ น้องเดียก็อยากมีลูก นะครับ พ่อก็อยากได้หลาน นะครับหลานสาวบอกตลอดนะครับบอกว่าหาคนมาแทนแน่ หาคนมาแทนแน่คืออายุก็หลายแล้วเราน้องบาสสู่มาประมาณสิบสาม สิบสี่ปีแล้วนะครับคำมาอยู่ตรงนั้นนะครับ คำมาก็อยู่ตรงนั้นนะครับ คือหนึ่งถามว่าเสี่ยวลูกไปล่ำได้บ่ ได้อยู่ครับ แต่ว่าร่างกายเขามันจะบ่ไหว ร่างกายเขาจะบ่ไหวเนื่องจากว่า น้องน้องบ้านเนี่ยที่มีโรคประจำตัวนำนะครับนั่นก็คือหนึ่งน่าจะเป็นไซนัสนะครับน่าจะเป็นไซนัสนะครับตอนนี้น้องบ้านนี่ บ่ค่อยได้กินเด้ครับพี่น้อง หลานสาวผมบ่ค่อยได้กินเด้สู้ สู้ขนาด บ่ค่อยได้กินครับพี่น้องฝืน ฝืน ฝืนย้อนว่า อยากให้งานมันลุล่วงนะครับมาขอลุงนะครับน้องบ้านจะเอิ้นผม มาขอลุง นะครับบอกว่าขอพักนะครับขอพักเด้อพี่น้องเด้อขอพักขอพัก เพื่อที่จะเอาร่างกายกลับขึ้นมาแล้วก็สิเพื่อที่ต้องการให้ลูก นะครับ สอง คุณตา คุณยาย นะครับปู่กับย่าก็คือน้องชายพ่อก็คือพ่อกับแม่พี่เดีย เพิ่นอยากอุ้มหลาน นะครับเพิ่นอยากอุ้มหลานนะครับเพิ่นเฒ่าแล้วนะครับถ้าทาไปไกลก็นี่ เพิ่นเฒ่าแล้วเพิ่นก็สิเลี้ยงหลานบ่ได้นั่นคือความใฝ่ฝันของ ของคนเป็นพ่อเป็นแม่ นะครับคนคนพ่อเป็นแม่ พ่อก็คือกันพ่อก็อยากอุ้มหลานคือกันเด้ พ่อก็อยากอุ้มหลานด้วยกัน นะครับ ถามว่าน้องบาส อำลาวงการบอ ยังครับยังนะครับ ยังเด้อพี่น้องยัง นะครับยัง น้องบาสก็คือเพชรเม็ดงาม นางเอกก็คือนางเอกนะครับ เพียงแต่ว่าต้องการพักนะครับ ต้องการพักเพื่อสิเอา คือสู่มาหลายปีแล้วนะครับสู่สิบสาม สิบสี่ปีน้องบาสเป็นนางเอกตั้งแต่ม ห้ามหกคุณได้พี่น้อง นะครับมห้ามหก อ่า นะครับอันนี้คือประเด็นหลักนะครับประเด็นหลัก ผู้ลังคนกล้าได้คิดว่า น้องบาส ลงไปแล้วไปตั้งไม่บ่ไปเฮ็ดไม่บ่ อันนั้นบ่ได้มีความคิดนะครับจากหลานสาวนะครับแต่ว่า รับงาน เป็นรับเชิญรับงานตามผับรับงานตามงานทั่วไปโดยที่มันบ่ได้ หลายมือปานใดน้องบาสก็รับคือเก่า นะครับน้องบาสก็รับคือเก่า พี่บาสกับพี่เดียเป็นแฟนกันแมนครับ <laughs> เออครับขอบคุณครับขอบคุณครับฮักคำผุนคือเก่านะครับ คือ รับงานอาจจะน้อยลงเพราะวันหนึ่งถ้าไปงานส่วนตัวเนาะพี่น้องเนาะถ้าไปงานส่วนตัวบ่ต้องไปอหย่างหลายนะครับเฮาแต่งตัวปุ๊บเฮาขับรถไปปื๊ดนะครับเฮาก็ร้องเพลงเฮาทำหน้าที่ตรงนั้นแล้วเฮากลับขึ้นมาคือเก่า นะครับอันนั้นคือเฮาก็สิมีเวลานะครับประเด็นหลักนะครับ อยากเห็นน้องบาสอ่าอ๋อน้องบาสตอนนี้ก็อยู่บ้าน นะครับประเด็นหลักก็คือต้องการมีน้องนะครับประเด็นหลักคือต้องการมีน้องนะครับส่วนพ่อนะครับ คนสิมา เป็นนางเอกคือผู้ใดนั้น มีครับ มีแล้ว นะครับมีแล้ว อ่า มีแล้วนะครับมีแล้วนะครับแต่ว่าพอจะขอเปิดตัวกันที่เป็นตอน ตอนทัวร์คอนเสิร์ตเนาะอ่าตอนทัวร์คอนเสิร์ตตอนนี้มีคนมาสมัครหลายนะครับมีคนมาสมัครหลาย นางเอกบาสนะครับน้องบาส คือตอนนี้คือน้องบาสต้องการรักษาสุขภาพนะครับพี่น้องต้องการรักษาสุขภาพ คือพอหลังจากที่น้องบาสดีขึ้น สุยังสุแนวดีขึ้นอ่ามีน้องปุ๊บอ่าสภาพร่างกายนะครับสภาพจิตใจกลับขึ้นมาปุ๊บน้องบาสก็จะมาคือเก่านั่นแหละครับพี่น้องครับมันไป น้องบาสเนี่ยคือส่วนหนึ่งของคำผุนร่วมมิตรนะครับส่วนหนึ่งนะครับพี่น้อง คำผุนร่วมมิตรคือส่วนหนึ่งนะครับโลโก้คำผุนอันนั้นก็คือน้องบาสนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้เข้าให้น้องบาสพักนะครับน้องบาสสูงมาโดดแล้วนะครับอ่าน้องน้องบาสต้องการพักนะครับน้องแจนหรือเปล่าคะดัน อันนั้นกันหนึ่ง หนึ่งหนึ่งในตัวเลือกที่พ่อจะดัน นะครับน้องแจนหลานสาวอีกคนหนึ่งนะครับ เอาแม่ไผ่มาไม่ได้ <laughs> แม่ไผ่มาไม่ได้นะ น้องแน่นแมนบอจาคอยเดานะครับสุขคน สุขคน มีความสามารถสุขคน เป็นครอบครัว นะครับ น้องบาสบริไปใส่ได้พี่น้องช่วงล่ำนี่น้องบาสกสิมาสอนได้พี่น้อง บ่แม่นว่าน้องบาสที่บ่มาเนี่ยพี่คือลางคนคิดไปไกลแล้วนะครับผู้ลางคนคิดไปไกลเลยครับคิดไปไกลต่างๆนานานะครับน้องบาสก็บอกกับลุงว่าน้องบาสก็สิมาเล่นคือเก่ามาสอนให้คือเก่าเพียงแต่ว่าตอนที่ทั่วตอนที่ไปกับหมอลำนะครับ น้องบาสบ่ได้ไปนำเนื่องจากว่า นี่แหละครับจุดประสงค์หลักก็คือตรงนี้น้องดีมเป็นนักเอกน้องดีมเป็นบ่ได้แน่นอน <laughs> น้องดีมเป็นบ่ได้แน่นอนครับอ่า ดันน้องแนนดันน้องแนนน้องแนนก็ได้ครับน้องแนนก็ได้นะครับว่าจะเป็นน้องแนนว่าจะเป็นน้องแจนนะครับที่อยู่นี่นะครับน้องปุ้ยนะครับ
มี
อ่า
มีได้ไหม
น้องปุ้ยก็ได้ครับหลายๆคนน้องอ้อนนั่นแหละครับคือหลายๆคนสุขคนสามารถเป็นได้เบิดนะครับสามารถเป็นได้เบิด พี่น้องต้องเข้าใจว่า เขาคือหมอลำมูไหมครับ เขาคือหมอลำมู มือนี้คนนี้ป่วย มือนี้คนนี้ป่วย นะครับ เขาก็ซอยกัน นะครับ ลั่งมือ ร้องเพลงบ่ได้เสียงบ่มี ออกไปเว้าก็ได้ นะครับหลายๆคนนะครับ เขาต้องซอยกันนะครับ แม่ไพเลี้ยงลูกล่ออ๋อมาเป็นนางเอกครับเมื่อคืนกับส่วนส่วนส่วนลูกไพอยู่ครับ น้องดิวมาบ่จ้านะครับมาครับมีเสือขายบ่ <laughs> เออขอบคุณครับเอ่อน้องเมย์เคมีเขากับพี่หนึ่งน้องเมย์กะ ก็ได้ครับสุขคนสุขคนมีความสามารถนะครับแล้วก็ พ่อ สิบ่ปิดโอกาสให้กับคนอื่นที่เขาอยากมานะครับ ที่เขาอยากมานะครับ ที่เขาอยากมานะครับพ่อสิเปิดโอกาสให้สุขสุขคนเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็มีในใจแล้วนะครับสองคน มีในใจแล้วสองคนครับ อักษรแรกเอาอักษรย่อก่อนเนาะ <laughs> เออเอาอักษรเอาเอาอักษรย่อก่อนได้บ่พี่น้องผู้ใดอยากฟังอักษรย่อทั้งสองคนกด กดหัวใจนะกดหัวใจอ่า พี่น้องถ้าอยากฟังอักษรย่อนะผมพอใจพี่น้องไปเดาเอานะ กดหัวใจเบิ่งดูครับว่าพี่น้องที่เบิ่งอยู่นี่ที่ตั้งใจฟังบ่ นะครับ ปิดวงพ่อมาแล้วเอาพี่น้องอยากฟังบ่ครับอักษรย่อพอจะบอกสองตัว บอกสองคนเลยครับ คุณลิลลี่ลิลลี่ซาลอนขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ น้องบาจีซอยนะครับน้องบาจีซอยนะครับอยู่เบื้องหลังอยู่ครับ บ่ได้หายไปไสนะครับบ่ได้หายไปไส ลุ้นค่ะอ่ะกดหัวใจมากดหัวใจงา รับนางเอกไม่กันรับครับพี่น้องครับตอนนี้ก็มีมาสมัครมีน้องคนหนึ่งอยู่บ้านจ่า นะครับ เสียงดีครับ เสียงดีเลยล่ะ อ่าอ่ะเดี๋ยวพ่อจะบอกอักษรอักษรย่อเด้อ คนแรก อักษรย่อ จอจานครับผม <laughs> จอจานจอจานอักษรย่ออ่า อักษรย่อตัวแรกจอจานครับ จอจาน อ่าจอจานเด้อ จอจานอักษรแรกคนแรกจอจาน พี่น้องลองเดา อ่าพี่น้องลองเดา พอเคยลงคลิปพร้อมผมแล้ว <laughs> เออ อักษรแรกจอจานครับ คนที่สอง อักษรหอหีบครับผมอ่าขึ้นต้นด้วยหอหีบครับผมเออเอาเอาเอาอ่าเอาพี่น้องไทยมาเอาพี่น้องไทยมาเอาพี่น้องไทยมาครับอ่าคนแรกจอจานจอจานนะครับ คนที่สอง